สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วนะครับครูเด่นเดชวัฒน์ปัญญาดีนะครับ วันนี้จะมา นำเสนอครับแนะนำและ สาธิตการทำ สาย lanyard หรือสาย safety ป้องกันการตกอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง จะสามารถ ใช้งานได้สะดวกขึ้นครับ สามารถปรับระดับได้ครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบ นี้นะครับ โดยอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นเชือก Prusik ครับ สามารถปรับระดับได้ อุปกรณ์ประกอบด้วยเชือกบุคคลหนึ่งเส้นนะครับ เชือก Prusik แล้วก็ประกอบด้วยคาราบีนหนึ่งตัว วิธีการทำนะครับนำเชือกบุคคลออกมา ครับ ปลายแรกนะครับทำ เงื่อน figure eight on a bight หรือเงื่อน เลขแปดนะครับจับไว้หนึ่งคืบกว่า บิดบิดบิดแทงด้านหน้า สำหรับเงื่อนเชือกนะครับลองเข้าไปศึกษาดูนะครับมีแหล่งความรู้เยอะแยะมากมายนะครับก็ลองดูวิธีการ สอนของอาจารย์ท่านไหนที่เขาสอนได้ง่ายเข้าใจได้ง่ายก็ลองไปติดตามดูนะครับ อยากให้คนเล่นหันมาเล่นเชือกเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นมันมีเสน่ห์ครับ และสามารถนำมาใช้งานได้จริงๆครับ โอเคนะครับ Figure eight on a bight นะครับนี่คือ figure eight ห่วงเดียวนะครับ เงื่อนเลขแปดห่วงเดียวนะครับ Figure eight on a bight ต่อมา นำ คาราบินมาเกี่ยวไว้ครับ จับปลาย figure eight มา นำเชือก Prusik มาหนึ่งเส้นนะครับ การมัด Prusik ให้ง่ายนะครับเราต้องมีการกะระยะให้เหมาะ มันจะเป็นการ มัดได้เร็วขึ้น ห่างหนึ่งคืบที่ตรงปมนะเพราะว่าปมจะไม่อยู่ตรงกลาง เพราะว่ามันจะพันประมาณว่าเราพันแล้วสามรอบมันจะพอดี แล้วเราจะแต่งด้านแต่ด้านล่าง ฝั่งเดียวนะครับทำให้การมัด Prusik เร็วขึ้น Prusik เป็นอุปกรณ์จับเชือกนะครับที่ราคาถูกที่สุด นะครับสามารถใช้งานได้หลากหลาย โอเค มัดก็คือ ประมาณหนึ่งคืบนะครับวนไปหนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับ ห่วงมันจะชิดพอดีเลยครับห่วงชิดพอดีทีนี้เราก็แต่งแต่ด้านล่าง ครับเส้นที่อยู่ในให้เอามาเอามาอยู่นอกให้หมดนะครับ ครับ ได้แล้วแล้วก็ดึงดึงแต่งแต่งแต่ง คือเราต้อง กะระยะให้เหมาะนะครับเห็นไหมครับห่วงเราจะไม่อยู่ตรงกลางนะครับ บางทีเรามัดเงื่อนอื่นอย่างที่เราจะใช้ในการปีนเชือกต่างๆนะครับ เราจะไม่ได้เหยียบปมนะครับเหยียบตรงนี้ อันนี้เราก็มาใช้ในงาน โอเค สำหรับปลายเชือกนะครับเราควร ซีคิว นะครับคือขมวดปมปลายเชือกไว้ก่อนนะครับกันหลุดบางทีเราทำงานเพลินๆหรือรูป ปรับแต่งระยะเพลินไปนะครับเชือกหลุดจาก Prusik ได้นะครับ ก็ เงื่อน ประมวล ครับสามารถทำได้หลายเงื่อนครับอย่างนี่ก็ประมงสองชั้นนะครับ Double Fisherman ครับ หรือว่า Stopper Knot ก็ได้นะครับ ครับ Stopper Knot เลขแปดนะครับเหมือนกัน แต่ทำเป็น เงื่อนประมงสองชั้นจะดีกว่าครับก็ พันนิ้ว แทงนิ้วนะครับ อย่าลืมนะครับเอาใหม่นะครับ พันนิ้ว ด้านหน้าแล้วครับแล้วมาด้านหลัง แล้วก็แทงตามนิ้ว โอเค เชือกจะตัดกันเป็นตัว X นะครับ นี่คือ ประมงสองชั้นครับ เพื่อนะครับเพื่อเราปรับแต่งจนเกินไปนะครับที่เราปรับแต่งระยะเพลินครับ ปุ๊บมันก็จะติดอยู่ที่ ปมปลายเชือกนะครับแต่ถ้าเราไม่ทำตัวนี้ไว้นะครับบางทีเรารูดรูดรูดจนเพลินนะครับรูดจนเพลิน มัน เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับ รูดแต่ง Prusik ครับ ไปเลย นะครับอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งก็ต้องทำ ซี คิว หรือว่า ขมวดปลายเชือกเอาไว้นะครับด้วย เงื่อน อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจะเป็น overhand knot ครับ Fisherman Fisherman Double Fisherman นะครับ หรือ Stopper Knot ได้โอเค ทีนี้ก็เกิดความปลอดภัยแล้ว ต่อมาการใช้งานครับ การใช้งานก็ หยิบห่วงมาคล้องไว้ โอเค ตัวนี้อาจจะลุ่มล่าม แต่ถ้าอยู่บนที่สูงแล้วไม่ลุ่มล่ามนะครับ เพราะว่าตัวเชือกตัวนี้ด้านปลายเชือกเนี่ยมันจะทิ้งตัวลงด้านล่าง ครับ จะทิ้งตัวลงด้านล่าง ไม่น่าห่วง ไปก็จับมา ตัวนี้เราสามารถปรับระดับได้จนถึง ระยะความยาวของเชือกที่เรานำมาใช้ทำเป็นเชือกบุคคลนะครับ หรือเชือกอื่นก็ได้ ตัวนี้ข้อดีก็คือว่าเราสามารถโยนตัวไปได้ไกล ครับ เราสามารถทำงานจากเราเซต จุดยึดไว้ที่เดียว เราสามารถ โยนตัวไปทำงานจุดอื่นได้ไกลกว่าครับ ไกลกว่า หนึ่ง เมตร หรือ สอง เมตรนะครับ โอเค นี่ก็ ตัวนี้สำหรับเกาะเกี่ยว สำหรับไปอ้อมนะครับ ใช้ตัวนี้ เชือกเมนตัวนี้ไปอ้อมวัสดุหรือว่ากิ่งไม้ มาจับ คาราบีนมาเกี่ยว กับสวิตช์ติดหรือว่าฮาร์เนสที่เรา ทำไว้นะครับ เกี่ยวกับสวิตช์ซิดหรือว่าฮาร์เนสที่เราใช้อยู่ ต่อมาก็ กด กดปลายเชือกมา โอเคนะครับ เอาไปอ้อมกับกิ่งไม้ ปุ๊บ นี่คือการทำงาน เราทำงานได้แล้ว แค่นี้เองครับ ต่อไปถ้าเราจะทำงานที่ในจุดที่ไกลกว่าเดิมนะครับ หรือ เอื้อมไปได้อีกนะครับ โดยที่เราเซตจุดนี้ทีเดียว แล้วก็ปรับแต่งที่ Prusik ครับ โอเคนะครับ ปรับแต่ง Prusik ได้ โอเค ระยะที่เราต้องการเลยครับ เดี๋ยวครับ เราจะไปไกลกว่านี้ โอเคนะครับ ได้ไกลอีกนะครับ สามารถเอื้อมตัดกิ่งไม้ได้ครับ ฟันฟันครับ ฟันฟันครับ หรือตัดกิ่งไม้ ครับ เลื่อยไม้ หรือใช้เลื่อยเลื่อยโซ่ได้ครับ ปล่อยมือได้ ไปได้อีกครับ ไปได้อีกครับ ไปได้อีกนะครับ กว่าจะสุด ความยาวของเชือกทบครึ่งนะครับ นี่เราก็จะได้แล้ว การทำ เชือก สำหรับการขึ้นนะ ก็จะ ใช้น้ำหนักเยอะขึ้นหน่อย เพราะว่าการขึ้น ขึ้นเชือกตัวเนี้ย มันจะต้องดึง น้ำหนักตัวเองเต็มที่เลยนะครับ ไม่มีการทดลอกนะครับตัวนี้ แล้วก็ ดึงน้ำหนักตัวเองเต็มที่ ค่อยๆขยับมา แต่ เราก็ไม่ได้ทิ้งน้ำหนักเต็มที่นะครับ เพราะว่า เรายืนบนกิ่งไม้นะครับ เราไม่ได้แขวนอยู่บนอากาศ น้ำหนักเราไม่ได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าขาเรายังยันพื้นอยู่ ติดกับต้นไม้อยู่ ก็ค่อยขยับขยับมานะครับ โอเคนะครับ เราจะขยับ ครับ โอเคนะครับ แล้วขยับมา ดึงสองมือ ลูดพุสิกจับ ปล่อย ดึงสองมือ อึ๊บ ลูดพุสิก ปล่อย นะครับ ดึงสองมือ ลูดพุสิก ปล่อย โอเคนะครับ นี่คือการทำงานของแลนยัดแบบนี้ ก็สะดวกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถทำงานเคลื่อนไหวได้ได้ในในในพื้นที่กว้างขึ้น พื้นที่กว้างขึ้น โอเคครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ในคลิปนี้ สำหรับคนที่ต้องการเอาไปปรับใช้นะครับ ที่สำคัญเงื่อนเชือกครับ อยากให้ศึกษาเรื่องเงื่อนเชือกให้ดีนะครับ สามารถประยุกต์ได้แม้ไม่มีอุปกรณ์นะครับ หรือว่าอุปกรณ์น้อยชิ้นเราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ใช้งานได้อย่างดี นี่คือเงื่อน นี่คือการทำสาย แลนยาร์ดหรือ safety กันตก ไว้สำหรับทำงาน ไว้สำหรับทำงานในที่สูงครับป้องกันอันตราย ความผิดพลาด ความลืมตัวหลงลืมตัวต่างๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจและกำลังศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการใช้เชือก การทำงานสูงอยู่ครับ ค่อยๆเริ่มอุปกรณ์น้อยชิ้นแต่ละก็สามารถทำได้ ใช้งานได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ